อะไรแบนมั่ว แบนมั่วชิบบ้านนี้ แต่รู้สึกว่าบ้านนี้กำลังแบบก่อสร้างอะไรดูท่านผู้ชม แล้วก็มีคนมาตั้งบังเกอร์ขวางบ้าน แล้วก็มีรถแม็กโฮที่กำลัง บรรทุก <laughs> อะไรพอบรรทุกสแตนเชีย แล้วก็มีชายหน้าหล่อหัวแดงอะไรเนี่ย แล้วเขาก็ทำอะไรกันดูดิท่านผู้ชมดูมั่วไปหมดเลยตอนเนี้ย โอ้โห เอาแล้วบ้านหลังนี้ก็ลบบ้านสร้างใหม่ <laughs> เหมือนก็จะมีอะไรคนงานอะไรหรือเปล่า เอ้าเขาก็รักแบบก่อร่างสร้างบ้าน พวกแกไปกวนกันทำไม โอ้ my god นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย อะไรลุยต่อโวย เขายังจะมีอารมณ์ไปตั้งของขวางหน้าบ้านกันอีกเหรอ ตอนนี้ฉันอยู่บนรถเคน แล้วมองดูความวุ่นวายอยู่ด้านล่างนะท่านผู้ชม เอาให้หนักเขาบอก ผมอะไร ผมรายงานแล้วนะฮะ อะไร ป๊อปสยาม นี่มันอะไรกันวุ่นวายไปหมดดูดิ เดินมานานแล้วลองถามกันหน่อยดิทำไรกันอ่ะโอ้ my god แบนมั่วชิปงั้นเหรอฮะแมวทำไมคิ้วโก่งเขาเรียกอะไร ขนตา พี่ต้นอ ต้นไหน โอ้ย ทำไมรถมาประท้วงแบนมั่ว ไก่ที่ดับพวกอินอะไรวะ แบนมั่วจัด ใจเย็นๆ คนดังในตอเต่าสองตัวอ่ะอ้าวแล้วเขารู้จักผมได้ไงวะเนี่ย ฉันไม่ได้เอารหัสหลักฉันเล่นนะเนี่ย แบนมั่วละโทษป๊อป อ๋อพี่ป๊อปสยาม อะไรนี่ แบนมั่วจนบ้านชี้หายละฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยรับสมัครไก่ชนดีกว่า แบนผิดชีวิตเปลี่ยนไอ้แกเป็นไก่เหรอเนี่ย กุ๊กกุ๊กกุ๊กอะไรคนนั่ง อะไรโอมไทป์โกลเด้นแต่แกเหมือนไก่โต้งมากกว่า แบนป๊อปก่อน คนดังเบ้า ต้นไหน อุตส่าห์จะเดินเล่น คนไหน ไหนไหนคนดัง ต้นคนดัง ต้นไหน โอ้ยแล้วรถอะไรเนี่ย แล้วเขารู้จักได้ไงว่าเป็นผมวะเนี่ย พวกยูมาทำอะไรกัน แล้วพวกแกทำอะไรกัน โอ้ เอามั่วไปหมดแล้ว เอามั่วไปหมดแล้วเต็มที่เลยครับ เต็มที่เลยครับ เต็มที่เลยพวกแก ภารกิจเสร็จแล้วใจเย็นมานังมานังอะไรวะ ไม่เนียนนะพี่ อะไร เขารู้จักฉันได้ไงเนี่ยแสดงว่าฉันต้องแต่งตัวแบบทุกวันเลยใช่ไหมเนี่ย พวกแกเขาจะจำฉันไม่ได้ แต่ก็จำได้ก็ไม่เป็นไรก็ขอบคุณมากๆที่ FC รู้จักฉันนะจ๊ะ จะเป็นพ่อหนุ่มเสื้อแดง ถ่ายคลิปไลฟ์ไหนอะพี่ต้น เราอยากเจอพี่ต้นเหมือนกัน คนงาน คนนี้ด้วยว่าเขากำลังแบบก่อสร้างบ้านเมื่อกี้ก็โดนคนอะไร คิดดีๆนะ น่าจะเป็นศัตรูกับแก๊งนี้ มาดีวะใครห้าว หยอกหยอกคือ และประเด็นคือก็ไม่หยุดป่วนกันนะท่านผู้ชมก็คือตอนนี้ก็คือมั่วไปหมดนะ พอสวดตัวเหล่ง มั่วมากๆเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไรฮ่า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  นี่มันอะไรกันแมวติดแกลมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมโอ้บายสวัสดีป๊อปสยามมาดูกันครับ ดูไล อะไรกลับ ล่างงานจนได้ล่างงานไหนวะ Sorry girl I am gay <laughs> แล้วรถตักนี่ก็ตักฉันไม่หยุดนะกูจะระบ้า ได้ปะทะกันอะไรวะ แล้วก็เลิกตักสักทีเถอะอะไรวะเนี่ยโอ้ยทำไมคนป่วนกันจังวะในเซิร์ฟนี้ทุกวันเนี้ยตักเราขึ้นมีใจเปล่า อะไรวะอ๋อรถตักเฉยๆนี่คือมีใจกันแล้วเหรอหรืออะไรยังไงนี่มันอะไรกันอะไรทอมโสดพี่ป๊อปแล้วก็ไม่เลิกตักตักชัดเลยตามสบายใจ เอาแล้วก็หล่นลงไม่เลิกไม่ตักแล้วเหรอโอ้ my god อะไรบ้านนี้ทำอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้จอดรถขวางบ้านก็ได้ <laughs> งั้นจอดรถขวางบ้านแล้วกันเอาแล้วรถฉันโอ้ ลบใหม่ก็ได้อะไรพูดกุแขนให้ฟังหน่อยครับ โอ้ย <laughs> ขี่รถปั่นนี่เราขวางบ้านแล้วก็ล็อกรถไปซะรู้ไหมทำไมกูถึงใส่แว่น ลองปั่นดิ ไม่ได้ถามเอาโดนแบนออกจากบ้านหลังนี้เป็นกรรม ทำไมกุใส่แว่นไม่ได้ถาม <laughs> ฉันเริ่มประเด็นเอาลบบ้านอีกแล้ว ทำไมเล่นแบบดึกๆที่หนึ่งที่สองนี่ทำไมมันเซิร์ฟมันเถื่อนๆยังไงวะท่านผู้ชมทุกวันเนี่ย เอาดีเอาดี กูจะบอก ไม่ได้ถามเอาแล้วมีคนบอกเอาแล้วมูฮามูฮา <laughs> ฉันชอบเหลือเกินกลิ่นความด่ากำลังจะมา มีเรื่องการระวังเหมือนไอเจนั่นนะพี่ต้นอ้าว ไหนพี่ต้น พอมุงไปใส่หน้ามุงจะโกรธกูไหมล่ะอะไรวะไหนพี่ต้นแกรู้จักฉันได้ไงถ่ายคลิปไหม พี่ต้น50ปลอม50พวกแกรู้ลึกขนาดนั้นเลยทุกวันนี้ ไม่ใช่พี่ต้นพวกแกไม่ป่วนกันแล้วเหรอรั่วเลยแทบลุกขึ้นมาลำอะไรวะ ไหนอะพี่ต้นตามมา ไหนไหนตามมาไหนไหนพี่ต้น แค่พี่ปลาคนที่ใส่แว่นเมื่อกี้นี่วะจำชื่อได้ไหนฉันตามแกละไหนพี่ต้น นี่ไงอันนี้ต้นไม้เวรกรรม แกจะมาอุ้มฉันไปไหนหัวไม่แดงหมดแรงเดินตามมาก็บอกฉันเดินตามก็ได้ไม่เป็นไรแกไม่ต้องอุ้มฉันฉันตัวหนักแกจะพาฉันไปไหนไหนพี่ต้นอยู่ไหนเราเบคอนเราไม่ใช่พี่ต้นแกจะพาฉันไปไหนไหนพี่ต้นโอ้ไม่แกมีบ้านหลังนี้ด้วยเหรอเนี่ยเสียสวัสดีครับเสีย เอาไม่บ้านสวยจังเลยเปิดโรงแรมแกพี่ต้นจะมาอยู่ในโรงแรมเนี่ยนะหรืออะไรแกจะหลอกฉันมาแบนใช่ไหมไหนอ่ะพี่ต้นอยู่ไหน ไปนั่งเล่นกันไปนั่งเล่นไหนไปไหนไปไหนแกจะพาฉันไปไหนฮะแกจะลักพาตัวฉันเหรอหรืออะไร จะไปไหนล่ะ ไปที่ไหนก็ได้ตามใจ นายชื่ออะไร ได้
Wow!
ชื่อโอมครับผมชื่ออะไรดีวะคิดไม่ออกละ เราชื่อดากอนไปหาผัวอะไรวะ นี่มีผัวมีเมียกันแล้วเหรอชื่อเดียวกับเพื่อนผมเลยจริงๆเหรอ เราป.2นะใช่ แล้วแก๊งกวนกันเข้าไปไหนหมดแล้ววะใครว่าขี่เรืออยู่นู่นมั่วละมั่วอะไร เชื่อก็ได้ เราเพิ่งขึ้นป.2ผมม.1แล้วครับพี่ผมนี่หวะ ไม่ขนาดนั้น เราอยู่โรงเรียนบ้านหนองอีแลง <laughs> แค่ปีปลาลาแกรู้ใช่ไหมว่าฉันคือพี่ต้นพวกแกก็โลเพกับฉันถ้าเจอฉันที่ลงคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกฉันได้ใครคือกะวีปลากับพ่อหนุ่มหัวแดงกับพวกที่ปะปั่นกันแล้วยุเฉยแกเต้นคืออะไรเนี่ยฮะพวกแกทำอะไรกันเนี่ยฮะโอ้ไม่น่าสวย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 ดีดเหรอฮะทำอะไรดี ไม่รู้อ่ะ อะไรสบายจัดเพราะเรียนกศน. อ๋อเรียนบอลเจมมาไงอะไรเนี่ยทำไมเป็นกะปิปลาร้าน้อยโอ้ my god อยากเลี้ยงเลยอ่ะ น่ารักจุงอ่ะ เอาเลี้ยงเลย
Wow!
เลี้ยงที่โรงแรมได้ไหม หรืออะไรให้ฉันเลี้ยงที่ได้ขนาดนี้คุณมีสิทธิ์เพื่อนร่วมห้องเห็นแบบมา โรงแรมมังกรพอเปลี่ยนชื่อได้ไหมเปลี่ยนไม่ได้ไม่ใช่เจ้าของบ้านโอ้ไม่โอ้ไม่เราได้เลี้ยงแล้วแกไม่ตามฉันมาอะไรป๊อปสยามป๊อปสยามทำไมวิ่งเร็วจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทำไมแกวิ่งเร็วจังเฮ้ยเดี๋ยวทำไมแกวิ่งเร็วอะวิ่งเร็วจังไปวิ่งในใจนายได้ไหม ไม่ใช่แล้วคลิปครับเหมือนสระน้ำไหม นี่มันอะไรกันเหมือนอะไร สคริปต์ไง อิโมจิตกใจทำไมอ่ะ แล้วทำไมแกต้องเป็นผึ้งกับคาปิบาร่าคนละอย่าง เรานึกว่าแบบเดียวกันเจอมุกอะไรฉันไปงงไปดิงงไปทั้งแมปเลยดิ อ๋อแล้วแกเปลี่ยนร่างอีกแล้วเหรอแกจะไล่ร่างไปไหนวะเนี่ยฮัลโหลทำไมพวกแกเงียบกันหมดทั้งแมปวะเนี่ย จะพาฉันทำอะไรต่อเอ้าสรุปแกเป็นตัวอะไรเนี่ยฮะจะเป็นตัวอะไรสรุปฮ่าฮ่าฮ่า อะไรของแกตัวไหนก็ได้ ได้หลายตัวเขาบอกเป็นงูลิงได้ไหม <laughs> งูลิงทั้งงูทั้งลิง ไม่ได้ ไหนบอกได้หมดไง ช้างได้ หลายตัวก้านกล้วยสิก้านกล้วยสิเป็นก้านกล้วยได้ไหมวินมอเตอร์ไซค์หน้าสวยไม่ถึงขั้นหมดได้หลายตัวได้เขาบอกเป็นก้านกล้วยก็ได้อันไหนฉันจะลองดูก้านกล้วยแกเอาทำไมสีดำอ่ะ มาท่านผู้ชมวันนี้ผมขอจบคลิปไปตรงนี้นะถ้าใครชอบฝากแล้วก็แชร์กับ subscribe ผมด้วยนะครับผมหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรนะน้องเขาก็ได้ออกเกมไป <laughs> ผมโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายจัดไปคลิปไปเร็วไปเร็ว